โอ้โห ดูสิฮะ ดอกช่อแรกบานแล้วฮะนะสเลเตฮะดอกหอมมากๆเลยเนี่ย ก็ถือว่าเป็นไม้ประดับไม้มงคลที่มีกลิ่นหอมฮะ เป็นได้ทั้งสมุนไพรด้วยเนี่ย น่าเอามาทำน้ำหอมเหลือเกินฮะ กลิ่นหอมแบบนี้ ชื่นใจจริงๆฮะ ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับวันนี้มาสุขใจอยู่ในสวนกับน้าเล็กกันหน่อยนะฮะเพราะว่า ไม้ที่น้าเล็กปลูกไว้ออกดอกแล้วนะ เนี่ย ต้นนี้คือไม้ตระกูลข่า ใครรู้จักบ้าง นี่คือมหาหงส์นะหรือว่าดอกสเลเตสีขาวนั่นเองนะ ก็เป็น ไม้ที่น้าเล็กได้มาจากสวนของเทพมิตรฮะ เขาลือทิ้งเราก็แบ่งเอามาปลูกนะ เขาโยนทิ้งนะเพราะว่ามันเยอะจัดนะ มันหัวมันเยอะ เนี่ย ก็เลยเอามาปลูกไว้ เนี่ยใน ปลอกยางนี่แหละนะ ล้อยางรถยนต์เนี่ย วางไว้บนพื้นเลยเพราะว่าน้าเล็กขี้เกียจขุดนะ ขุดแล้วดินมันแข็งมากเลย ก็เลย วางไว้เฉยๆแล้วก็เอาดินมากลบ เนี่ยก็เป็น อีกหนึ่งวิธีสำหรับคนที่ ขี้เกียจว่างั้นเถอะ หรือว่าแรงไม่ค่อยมี เพราะดินมันแข็งจริงฮะนะ เราก็ต้องเข้าใจตัวเองนะจะไปฝืนขุดมันก็กระไรกระไรอยู่นะหรือว่า ขุดแล้วปลูกลงไป รากของ ไอ้ เนี่ยไอ้สเลเตเนี่ย มันก็ ชอนชัยไปหาอาหารลำบากเพราะดินมันเหนียวมันแข็งมากนะ นั้นก็เราปลูกเหมือนเราปลูกบนกระถางนะใส่กระถาง นะก็แบบนี้นะเราสามารถที่จะเติมดินเติมใบไม้เติมอะไรลงไปได้นะ ก็ทำให้ เป็นอีกหนึ่งวิธีการที่เราไม่ต้องใช้แรงมากมายนะสไตล์น้าเล็กก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ก็เอาหัวมาวางเง่ามาวางวางนะแล้วก็ดินกลบ นี่ก็ พิสูจน์ว่ามันก็งามได้เหมือนกันนะเนี่ยออกช่อต้นใหญ่ๆนะอวบๆสวยๆเนี่ยพร้อมที่จะออกดอกแล้ว เนี่ยก็มีช่อแรกออกมาให้ชื่นชมเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะ และอย่างหนึ่งการปลูกถ้าเรา ไม่ใส่ล้อนะมันก็จะขยายพื้นที่ไปเรื่อยนะเพราะว่าแง่งของ ข่าเนี่ยนะตระกูลข่ามันก็จะออกข้างข้างไปเรื่อยๆนะ มันก็ทำให้พื้นที่เรา ผสมปนเปกับต้นอื่น นะ ควบคุมลำบาก นะหรือว่าการให้ปุ๋ยการให้น้ำอะไรก็ง่ายด้วยนะก็อีกหนึ่งวิธีนะสำหรับการ ปลูก ใน ล้อรถยนต์นะ แล้วเราก็จะได้ไม้สวยๆประดับนะเดินมาเนี่ยโอ้โหกลิ่นหอมมากๆชื่นใจเลยฮะนะ น้าเล็กปลูกไม่ได้ปลูกกลางแดดอะไรแบบสุดๆเลยนะได้รับแดดยามเช้า ก็ถือว่าดีแล้ว แสงมาจากฝั่งโน้นฮะยามเช้านะ นะ ก็ได้รับประมาณครึ่งวันนะเพราะอีกฝั่งหนึ่งก็เป็น อาคารนะ มันก็ช่วงบ่ายก็จะไม่ได้รับ แต่ก็โอเคฮะแค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว นี่แหละการปลูกไม้ประดับก็ต้องดูมุมนะดูแสงดูน้ำดูดินดู ทำเลด้วยนะ หลายคนบอกว่าปลูกแล้วมันไม่สวยไม่งามเพราะบางทีเราไม่ได้สังเกตเรื่องของ ทำเลในการปลูกด้วย จะใส่ปุ๋ยขนาดไหนก็ไม่งามนะ มุมไม่ดีก็ลำต้นก็ไม่แข็งแรงนะ โดนแสงน้อยลำต้นก็อ่อนแอนะเพราะฉะนั้น ก็ต้องดูด้วย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเลยก็มาแบ่งปันกันมาแบ่งปันความสุขนะว่าเราปลูก ต้นสเลเตหรือว่ามหาหงส์เนี่ยออกดอกให้ชื่นชมแล้วเป็นช่อแรก สุดยอดเลยอ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ผมสวัสดีครับ